เราก็ไม่ได้บอกไม่ได้สั่งเนาะ
สุกแล้วว่ะ
กำลังจะกำลังจับนะใกล้จะได้แล้วแหละ
น้องสาวเมืองสิงห์สวัสดีค่ะ นึ่งเผือกนึ่งเผือก เผือกเผือก
เลยครับ
เผือก
เอายัง
เสร็จแล้ว ของแม่ทองใบน่าจะ น่าจะหมดสมาธิคงอ่ะ เมื่อเมื่อเมื่อเช้า เมื่อเช้าหง ปะเข้าบ้านเสร็จหมดแล้ว เมื่อเช้า เมื่อเช้าเมื่อเช้าเมื่อเช้า เติมไปสองร้อยหมดเกลี้ยง <laughs> เช้าเติมไปสองร้อยหมดเกลี้ยง ผมเป็นกระเจิงเลยทำกับข้าว
พี่สาวผมว่าไง พี่สาวผม
ครับผม มีอะไรครับ
สาวผมอะไรหมานวันนี้อะไรหมาน
เปล่าเปล่าครับผมไม่ได้ว่าอะไรครับ ทำกับข้าวอยู่ครับ เสร็จแล้วครับ ลืมปิดหลังบ้านครับ ปิดหลังบ้านตัวเด้อ ปิดหลังบ้านด้วยเด้อ แมวเข้ามาแมวตัวบ้าน ริมดำรง กวางตุ้งปิดประตูหลังบ้านด้วย อ่ะไม่ปิดอีก อืม ดูหมาดูหมา นู่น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 เข้าหน้ากล้องเข้าหน้ากล้องไปนู่นเลย หน้ากล้องเลี้ยวหน้ากล้องหน้ากล้อง เร็วเข้ากล้องเข้ากล้อง กล้องไปไหนแล้วเข้ากล้องอ๋อไปนู่นแล้วข้ามฝั่งแล้ว มา ตัวใหญ่มาก บ้านตรงข้าม ขอบคุณนะคะน้องสาวเมืองสิงห์ที่เข้ามาช่วย ขอบคุณมากที่แวะเข้ามาไปไหนแล้ววะ โน่นโน่นโน่นไปนู่น โน่นละ เออโน่นโน่นไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วนี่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 เข้ากล้องเข้ากล้องนี่ อะไร มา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 เข้ากล้องเข้ากล้องนาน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 ไอ้หยา อืมเข้ากล้องเข้ากล้อง ดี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  มานี่มานี่เข้ากล้องใจอ่ะ